ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็มีเกม มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเกมโบกุโบกุนั่นเอง เป็นเกมที่ดีมาก บอกเลย ผมแอบไปเล่นก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็ อย่าลืมให้ 5 ดาวแล้วก็บอกว่า ดีเยี่ยมด้วยนะครับ พิมพ์ยังไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ ดีเยี่ยม พิมพ์ยังไงอ่ะ พิมพ์คำว่าดีอย่างเดียวแล้วกัน กดนะครับนะ ที่ผมแอบสร้างมาก่อนหน้านี้นะ ว่าเกมดีมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดีเหลือเกิน โหมดวิ่งด้วย มัน Minecraft เลย แต่ว่า Minecraft มันก็วิ่งได้นะ มันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้สิ โอ้ นี่ครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นไปเลย งั้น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  งั้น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  สนุกสุดๆเลยครับ ก็ต้องให้ 5 ดาวเกมเขาด้วยนะครับ อันนี้คือแบบดีมาก สามารถจับนกได้ด้วย นี่นั่ง นั่ง กดเก็บก็กดตรงรูปกลมๆขวามือครับ กดเก็บ ถ้าจะกดโยนก็กดค้างแล้วก็มันก็เป็นการชาร์จอะไร แล้วก็โยน ว่าดีมากเลย มีจักรยานด้วยนะ ผมใช้ candy ซื้อนะครับ candy ก็คือ อันนี้ข้างบนนะ ผมซื้อหมดแล้วก็เลยเหลือศูนย์ ไหนๆดู โอ้ดีเหลือเกิน ไอ้ส่วนผมจะบอก อันนี้นะครับ อันนี้ถึงวิธีการใช้ของเล่นอ่ะ มันจะมีรูปแบบกระโดดใช่ไหม ให้กดไปที่หน้าจอตรงที่เราต้องการนะครับ นะผมก็จะเล่นเป็นโนครับ ผมเล่นไม่เป็นนะ ผมก็จะ นี่ผมมีห้องน้ำทองคำด้วย กดที่คุก กดตรงรูปวงกลม แล้วก็กดออกมันจะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้คือวง ที่หน้าจอผมเอง กดเดินซ้ายเดินขวาก็คือแบบหันซ้ายหันหน้าส่วน ถ้ากดเดินข้างบนน่ะ ก็จะแบบนี่หันหน้ามาแบบนี้เลย ถ้าจะกดออกก็กด อันนี้เป็นวันนี้เล่นไม่ได้นะคะโอ้ น่าเสียดายมาก อุตส่าห์ซื้อมาแล้วเปลืองแคนดี้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนี่โดยการขี่จักรยานไปเลย มันขี่จักรยานหรือขี่รถยนต์มาเนี่ย ขี่โคตรแรง งั้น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ลงขึ้น งั้นกระโดด นี่ ถ้าเราวนแบบนี้ก็จะเป็นบ้านของเรา วนอ้อมโลกแล้วเนี่ย ส่วนวิธีการแบบใช้ของนะครับ แบบก็แบบกดรูปกระเป๋าข้างล่าง ถ้ากดไอ้ตรงที่เป็นแต่งตัว อันนี้ก็จะเป็นแต่งตัวนะครับ สามารถเลือกได้เปลี่ยนสีได้ด้วย อยากได้เป็นสีขาว นี่ก็จะเป็นแว่นตานะครับ ช่วงนี้โควิดก็เยอะนะครับก็หาไม่ใส่ไม่ใส่ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเกมนี้ ให้หัวใจไปเลย พอกดตรง ขวามือของแบบ แต่งชุดเนี่ยจะเป็นมือของเรานะครับ สามารถ เกมดีมากๆนี่ปล่อยหัวใจด้วยด้านข้างด้านหน้า อุ้ย <laughs> นี่สามารถจูบตุ๊กตาหมีด้วยนะได้ด้วยนะครับ จุ๊บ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  เป็นเกมออนไลน์นะครับ สามารถเล่นได้ด้วย วิธีการ เอาของนะครับ ก็กดไปตรง ปุ่มที่เราจะได้ แล้วก็กดไปครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้นมานะคะ สามารถเปลี่ยนได้ด้วย จะเป็นเอาอะไรก็ได้ ที่ขึ้นรูปบวกข้างบนมันก็จะมีอันฟรีกับอันเสียตังค์ด้วย ใช่แล้วค่ะเกมดีมากๆมีตุ๊กตาหมีด้วย สามารถแบบ อุ๊ยลืมใช้ทีวี เฮ้ยสวยมาก เปิดทีวีได้ด้วยครับ นี่ <laughs> เกมดีมาก ผมว่าเกมดีมากๆเลยนะครับเนี่ย เกมดีจริงๆ สามารถซื้อได้ ซื้อด้วยแบบเงินได้ด้วย แพงมาก ส่วนวิธีการเล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับ กดตรงรูปวงกลมอยู่ข้างล่าง ตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย กดเข้าไปเลย แล้วก็กดผู้เล่นหลายคน แล้วก็เข้าร่วมประเทศไทยก็ได้ แบบสามารถเข้าได้ทุกโลก แต่ส่วนโลกที่แบบ มันมีโลก กุญแจ รถไม่สามารถเข้าได้ จะลองเข้ากำลังเดินทางอยู่ เฮ้ยนานจัง เฮ้ยนานจัง เฮ้ย พอดีกับมันนี่เลยอ่ะ อ้าวโลกหายกันหมดเลย ลองเข้าโลกนี้ครับ ถ้ามีเสียงอะไรแทรกซึมเข้ามาก็ขอโทษนะคะ น้องผมกำลังดูทีวีอยู่เลย นานจังวะ หาไม่เจอเลย กำลังเข้าร่วม รอ ต้องรอ กำลังเดินทาง โอ้ยนานเหลือเกิน นานมาก นาน อ้าวเสียงเพลงหาย งั้นเอาเป็นว่าแบบผมจะสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ตอบทุกเมนต์จริงๆนะครับ ตอบทุกเมนต์ถ้างั้นคลิปนี้ก็ผมตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปดีกว่า วุ่น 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 สัก10 นาทีนะกัน ผมจะเล่นให้ดูสัก10 นาที หาก่อน โอ้ยสามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วย ลองดูโลกนี้หน่อย รอนานจังเว้ย รอนาน โอ้ย ถ้าไม่มีความอดทนก็ไม่สามารถเล่นได้อยู่ดีอะ โอ้ย รอนานเหลือเกิน รอนาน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  โอ้ย นานมาก งั้นก็ครบ 10 นาทีแล้ว ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย สามารถบินได้ด้วยนะ เนี่ย กดตรงกระโดดสองครั้งก็จะบินได้ จะบินไปนอกโลก บ๊ายบาย เออ มีเมฆด้วยนะวะ บ๊ายบายค่ะ